สวัสดีกันจะคลิปหนึ่งพี่น้อง จบภารกิจพอดี รื้อกอไผ่ออกเทื่อสุดท้ายแล้วนะ มาลูกพี่เราเก็บงานให้เนียบบ่ เอาละลูกพี่ เอาไปเบิดหลายขี้ดินเขาน่ะ จ่งไว้ถ้าเขาเฮ็ดทางขึ้นทางลงเนี่ย เดี๋ยวหน่อไม้สิเกิดหมดแล้ววะ ไม่ได้ใส่ฝาท้ายเด้ กลัวเทไม่ออก โอ้ ใส่หลายเถอะลูกพี่ เอ้ย ไม้จิ้มแข้วเดียวนี่ก็ อันนี้ถมไปนี่เลยบ่ได้ลูกพี่ ถมเลยหรือเปล่า เต็มแล้วเด้ลูกพี่ มันเต็มรถเลย เว้ย มันใส่แล้ว ลูกพี่เรารับจบ 7,000 โอ้ เดี๋ยวเราเศร้าหาย เอาละ เบิดแล้วละ มือมันใส่พร้อมรถนะ บ่พอใจใส่อีกทีลูกพี่ เดี๋ยวเราว่า ยังไม่หมด รับจบ 7,000 กอไผ่ห้ากอ เอาไปทิ้งด้วย ถูกหรือแพงพี่น้อง เพราะว่าพอจ้างเลยเนาะ ไปลูกพี่ ใส่จงอางมันพร้อม ใส่หน้ารถพร้อม หม่องคนขับพุ้น <laughs> ใส่นำคนขับพุ้นพร้อม มันใส่แล้ว เรียบร้อยลูกพี่ เก็บทำความสะอาดให้เขาเรียบร้อย ออกได้บ่ลูกพี่ ดินบ่หนักดอก ดินมันมีแต่ไอ้เศษไม้ไผ่นำมือซื่อ ย่องๆ ตัวแรงนี่นี่ เรื่องประจำทีม สายไฟเด้อลูกพี่เด้อ แม่นพี่ รากข่อยวะ แล้วเงียกแข้งได้เสาไฟล้มตึมเมืองได้คนนี้นี่จากรถเด้ ตะกี้เป็นกอไผ่อยู่นี่กอหนึ่ง มันมีจอมปลวกพร้อม ดินเหลืองๆ นี่ แต่ดินเอาใส่หัวรถห่อไปเมื่อกี้นี่ เอาไปปลูกผักอย่างงามเลยเด้ ดินแปลงนี่เพิ่นขายเด้อพี่น้องเด้อ ใครสนใจ อยู่โซนหนองเรือ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น อันนี้บ้านหัวนาจระเข้ ไปถึงบ้านโนนศิลา โอ้ บ้านท่าศาลา บ้านท่าศาลา ไร่ละ 500,000 บาท แปลงหนึ่ง 3 ไร่ต่อแปลง สนใจมาเบิ่งได้ หรือว่าทักมาผมก็ได้ ทักมา เดี๋ยวพาไปดู พามาดูงาน เพิ่นบ่ได้ฝากขายดอก อยากขายเพิ่น เพิ่นยังบ่ขึ้นป้ายเด้ เพิ่นทำความสะอาดไปก่อน บ่มีเบอร์โทรดอก เบอร์โทรผู้สิขายก็ได้ บ่มี บ่ได้เอาเบอร์โทรไว้ มีสามล็อก ต้องการล็อกใด มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาก่อนได้ก่อน สวย ดินแปลงนี้สวย ดินสามแปลงนี้สวย ซื้อแล้วปลูกอ้อยก็ได้ ทำบ้านก็ได้ นี่มีสายไฟ ไฟมาเรียบร้อย เหลือแต่ลงใส่อย่างเดียว เอาล่ะลูกพี่ โอ้ย ลูกครับลูกแม่ได้เถอะ พี่ว่าก่อค่อยออกให้เรา ได้ออกบ่เดี๋ยวก่อค่อย เพราะมีค่าสายไฟนี่ ไปไปไป พอ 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 ไปดิ มองหลัง ผีมันสอดเลยพี่น้อง ทะลุเลยเด้ นี่ นี่ เห็นไหม นี่ นี่ เห็นไหม นี่ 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 มองบุบบุบนี่ ไม่รู้ลูกพี่แกไปโดนอะไรมาเด้ บ่มันสะเก็ดระเบิดของไอ้เขมรดอก ถมเสาไฟเขายัน เสาไฟเขาล้มเด้ บางคนว่ารถใหม่เด้ คืออันเมื่อกี้สอดไว้เห็น มันไม่ใช่รถใหม่เด้ มันเป็นมือสอง ทำสีใหม่คือเก่า คือผมว่านั่นล่ะ เอาละลูกพี่ถอนทับ เอาอยู่บ่นี่ก่อนจะออกอยู่บ่ ต้นคอย กอคอย เด้ต้นคอยนี่ เออ ออกอยู่บ่ บ่โดดง่ายเด้ต้นคอยก็ได้ เอาดีๆ แล้วสายไฟเด้อพี่ ว่ามันเคลียร์ไม้ธรรมดาเด้นี่ เอาแม่ แม่เทศเพิ่นดีให้ เป็นแต่เจ้าภาพตบมือเป๊ะให้ ไม่ยังดูพี่ หักไม้ติ เฮ็ดบ่ดีบ่เอาเงินเด้อลูกพี่แล้วว่า แต่เฮ็ดดีปานยังจ่ายเงินยากอยู่ ไปได้เข้าไปเทมันที่มาไว้ปานนั้น สะบอยแบตเตะ เดี๋ยวตัดคลิปกันเดี๋ยวถ่ายให้ จบแล้วล่ะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอก ส่ำนี้ล่ะ เอาออกบ่นี่ลูกพี่ กอค่อยออกเขาบ่นี่ มื้อใดมาป้องได้แล้วสิว่าเด้ มือมาบ่ได้ ฮะ สิหมอบข้อไป สิออกมาพี่เตะ พี่แล้วสิจบแล้ว หนี หนี เฮาหนี หนี หนี เออ มาก่อค่อยออก ไปยัง ฮะ ไป เขาว่าหยังก่อ
มองรถเจ้าอยู่นี่แหม ออกมาก่อนสิขุดฮ่อง
โอ้ สิขุดฮ่อง
เออ เจ้าสิออกบ่ได้
ว่าขุดให้หยังล่ะ ไปโอเคเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จบภารกิจแล้วฮะ เออเดี๋ยวถ่ายให้ โอเค เดี๋ยวส่งงานลูกพี่ก่อน ลูกพี่เราจะไปแถมเฮ็ดของงานแถม ขุดคลองน้ำมานี่ น้ำมันบ่ไหล พอเราแปลงนี้เราก็ถมเหมือนกันล่ะ เบิ่งลีลาการเลี้ยวของเรารถ ที่เขาไปใส่ลูกพี่ ขุดไล่ใด โอ้ มันต้องยืนแบบนี้ป่ะลูกพี่ เพราะเราเป็นผู้ถมเองถมไป ถมเอาดินเขา ด้วยถมต้นย่างเขาด้วยลูกพี่เด้อ อันนี้คืองานแถมคือดอก มันเป็นของงานก่อน งานก่อนหน้านี้ น้ำบ่ไหลแต่เลยขุดติ แต่ว่าน้ำบ่ไหลเลยขุดติ
บ่ได้นั่นเฮ็ดเชื่อมเข้าไปตรงนี้
เอามาถมดินงวดก่อนเขาถมไปบ่ได้ออกให้เพิ่น น้ำมันไม่ไหลไปไม่สะดวก บ่ถึงลูกพี่บ่ถึงมาอีก เออห้องคือถมคือตันเร็วแต่ว่าเนาะ ตะกี้ห้องบักเลิกหนึ่ง จะถือมายัง รถมา ถือขวดเหล้ามาพร้อมปานเพิ่นกินนี่นี่ รถกระยานนี่ได้เห็นว่าเขาเจ้ากระไดมาเลย เอาสิขึ้นไปยังลูกพี่
เอาก็จะไปโกยกินนะไป ลงสา
ผมไปถมที่สาติ เอาซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเด้อ ฝนมาแล้วฝนมาแล้วจบแล้วละแล้วละงานตัวคุณเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ